แนะนำ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากิน แจ่วบองนะครับ อาหารเที่ยงวันนี้เนาะ กินข้าวเที่ยงครับกับแจ่วบองกับหน่อไม้ครับนะครับ นี่คือนี่คือแจ่วบองเนาะ แจ่วบอง แบบชนิดเผ็ดมากครับ หน่อไม้ต้ม นี่ครับหน่อไม้ต้มเนาะ พร้อมด้วยแตงกวา นี่ครับ เห็นเขาบอกว่าเผ็ดมากนะไอ้แจ่วบองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ มาจากทางอีสานกันนะครับส่งมาจากทางอีสานนะ นี่ครับ ชนิดเผ็ดแจ่วบองชนิดเผ็ด เผ็ดมากชนิดสุกนะครับเป็นสุกแล้วมันสุกแล้วมันแต่มันเผ็ดมากเลยเขาว่านะ ผมก็ไม่เคยลองนะแต่ว่าผมอยากจะลองดูว่า มันจะเผ็ดแค่ไหนนะครับ สั่งตรงมาจากอีสานนะครับนี่ครับ อือหือดูเอาสักหน่อยก่อนเนาะยังไม่เอาเยอะเพราะว่า กลัวเผ็ดมากนะครับจะกินไม่ได้ ต้องลองลองนิดนิดหน่อยก่อน นี่ครับ นี่ต้องข้าวเหนียวครับเนี่ยข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้นจิ้มเลย นี่ครับดูก่อน จะเผ็ดแค่ไหนนะก็กลัวเหมือนกันนะครับเผ็ดมากก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อืม โอ้เผ็ดจริงครับเผ็ดจริง <laughs>
เตรียมน้ำเลย
เผ็ดจริงครับ หอมมากเลย กลิ่นหอมหอมแบบได้กลิ่นไอ้ ข่าตะไคร้นะครับหอมมาก อร่อยครับอร่อย ก็ไม่เผ็ดจนเกินไปนะเผ็ดกำลังพอดีนั่นแหละผมว่าไม่เผ็ด ไม่ได้เผ็ดเวอร์วังอะไรมากมาย เผ็ดกำลังพอดี กินกับหน่อไม้เนี่ย <laughs> นี่ครับ อร่อยครับ
กำลังถ่ายคลิป
อืม มีเสียงนิดหน่อยนะครับเสียงละเสียงละอ่อนนะครับน้องแอร์
เสียงน้องแอร์
เสียงน้องแอร์ครับ
ให้ เสียงน้องแอร์ให้
น้องแอร์ให้ กินแจ่วบองไหม
ไอเดือดร้อนวะ เตียวก็บอกพวกยอพวกตีนเตียวก็บอกออกจากกัน เฮ้ย เฮ้ยรับไม่อย่างรับเหลือ ไม่ใช่นี่มันได้อะ มันเป็นของละเจ็บอ่ะ เขียวบอง มาหัวล้นแฉง <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม